สีหน้าอาการกำนันนกหลังรู้ข่าวหนองท่าผาลูกน้องคนสนิทถูกวิสามัญ จากกรณีเหตุการณ์ในจังหวัดนครปฐมเมื่อนายธนัชชัยมันมากอายุ 45 ปีลูกน้องคนสนิทของนายปวีณจันทร์คล้ายหรือกำนันนกได้ใช้อาวุธปืนยิงพันตำรวจตรีศิวกร สายบัว สำหรับกำนันนกมีชื่อจริงว่านายปวีณจันทร์คล้ายอายุ 34 ปีเป็นกำนันที่รับผิดชอบต่อตากล้องอำเภอเมืองนครปฐมจังหวัดนครปฐมเป็นบุคคลที่ถือว่ากว้างขวางในพื้นที่ดังกล่าวทั้งยังเป็นผู้บริหารและถือหุ้นอยู่ใน2บริษัทรับเหมาก่อสร้างซึ่งตลอด 5 ปีที่ผ่านมามีรายได้อู้ฟู่มากกว่า 2,600 ล้านบาท โดยหลังจากเกิดเหตุที่คนสนิทชื่อว่าหนองท่าผาหรือนายธนัชชัยมันมากอายุ 45 ปีก่อเหตุยิงสารวัตรตำรวจทางหลวงคนดังกล่าวเสียชีวิตทางกำนันนกก็ได้เข้ามอบตัวที่สภ.เมืองนครปฐมพร้อมปฏิเสธสั่งการลูกน้องคนดังกล่าวก่อนที่เจ้าหน้าที่ตำรวจจะทำการวิสามัญหนองท่าผาเนื่องจากเป็นเหตุสุดวิสัยที่คนร้ายไม่วางอาวุธไม่มอบตัวแต่โดยดีจึงต้องวิสามัญฆาตกรรม ล่าสุดมีรายงานว่าตำรวจควบคุมตัวนายประวีณจันทร์คล้ายหรือกำนันนกคนดังนครปฐมผู้ต้องหาในเอี่ยวคดียิงตำรวจทางหลวงเสียชีวิตซึ่งทันทีที่กำนันนกลงจากรถมาสื่อมวลชนพยายามเข้าไปสอบถามว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้หรือไม่ได้สั่งการให้หนองท่าผาลูกน้องคนสนิทก่อเหตุยิงตำรวจหรือไม่ โดยกำนันนกไม่ตอบอะไรเลยมีสีหน้าเรียบเฉยก่อนจะถูกควบคุมตัวขึ้นไปห้องสอบสวนและทันทีที่กำนันนกรู้ข่าวก็มีสีหน้าท่าทางเคร่งเครียดมากกว่าเดิมแต่ก็ยังไม่ได้พูดถึงนายหนองคนสนิทแต่อย่างใดคาดว่าน่าจะยังอยู่ในอาการตกใจ